แน่นตัวนี้แน่น
เออหน้าแน่นเฮียในทีนี้
ของเสียงโลก
อุ้ยใช้ดี
นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาตกปลาทะเลเหมือนเดิมครับ หมายศาลเจ้าปากคลองครับ เหยื่อกุ้งครับ เดี๋ยวไปดูกันครับจะได้เยอะไหม
ตรงหัวเลี้ยวที่จะเดินมาเนี่ยนะ ไม่เคยลองสักทีเลยตรงนั้น
อืม
อยู่
ร้อย ตีลังกามาเลยอ่ะ
นี่
แน่นเลยว่ะทีเนี้ย หนักไหม
กินไก่นานแล้วนานตัวเลย อดๆเลย
มันจะต้องสับแล้วพวกเนี้ยสับแล้วผัด แกง
โอ้โห
เว้ยนะแต่ งงๆคันมึงน่าตกใจว่ะเฮียกูว่า
นี่อ่ะ ไอ้สวยอีกแล้ว
นึกว่ากระพุงลอก จะเอาตัวเกงเป็ดเล็กๆอ่ะ เป็ดตกหมอเบอร์เป็ดกิโลเบอร์3อ่ะตัวนี้แน่นไหมเนี่ย
ลอยลอยลอย ขายดีอีกแล้ว
เออ น่าเดี๋ยวนี้ไฟตรงนั้นพึบเลยเนาะ หน้าวัดอ่ะ
นะ นี่ไง
แดงเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ้าวมันกินแล้วนี่หว่า
ตัวเล็ก <laughs> จวดจวด
มันกินไปแล้วนี่หว่านะกูไม่รู้ว่ามันกินหรือไม่ใช่ ต่อที่ผ่านแล้วฝูงเล็กเป็นฝูงเลยเนี่ย หามุมใหม่แล้ว
เดี๋ยวก็จะขึ้น
เนี่ย ตามมาไหม เล็กเกินอ่ะ
อย่างเงี้ยใช้ได้ไหม เล็กอะ จวด โอ้ย นี่ก่อน ได้ นี่
อืม
ทันนะเนี่ย
แวะซอยกลางมันก็ได้
ระวัง
นะวิ่งด้วยเฮ้ย
ไอ้
มา
จวดใช้ดี
เอาถ่ายกันนะไม่ได้ เดินขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
อยู่ด้วยดิ
รู้ว่าเดินจะขึ้น
นี่ จวดเล็ก
อะไรเนี่ยนะ
จวดเล็ก มาไงเนี่ย
เนี่ยกระเตงกระเตงตัก
อยู่สิคะ ไม่ จวด โถ จวดในไซส์
แกหายไปไหนแล้วน่ะ เมื่อก่อนผมเคยขี่ไปส่งบ้านผมก็นึกไปหาเอ้ยยังไงวะเนี่ย
อยู่
รู้แต่พี่น้องเขาทำงานดีๆงั้นเลยนะ ผมไปส่งเขา แกชี้มือไปส่งอยู่ตรงเสาไฟฟ้าไอ้เสาสัญญาณโทรศัพท์น่ะ
เฮ้ยน้ำหม้อ
เฮ้ยอะไรน่ะโอ้กูเรา
อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยนั่นนั่นน้ำหม้อเห็นตามเลยน่ะ
ไอ้นั่น
ไม่มี
ไม่รู้
ไม่มี
ไล่กัดลูกปลามั้ง
กัดลูกปลาเลยนายสากใหญ่
หูเบ้อเร่อเลย
ตก
ตีหามันหน่อยได้เผื่อมากินเฮ้ย
มึงมีอย่าปลอมไม่ใช่นะ
เอา ไม่ได้มา
ใหญ่นะมองไกลๆยังไม่ใช่เล็กๆเลยโดดกัดปลา
ปลาใหญ่โดด
ทุเรศกินยังไงวะเนี่ย เหยื่อมีไม่กินไปกินทางเกี่ยว ลืม
นี่ไงจืด
เฮ้ยไม่ว่า โอ้โห
ไปอยู่นะ
จืด จวด สั่นสั่นด้วย นี่ไงเอามั่งสิ นิ่งมานาน สวย จวด
มันก็อยู่
ดู มันแน่นเลย จวด นี่
หมุนลอกก็ดูแล้วการควงลอกมาไม่
นี่ไงเอามั่งสิ นี แน่นนะตัวนี้
ไม่แน่นะ
อุ้ย นี่แน่น ดิ้นด้วย
ไหนล่ะ เกี่ยวกันนี่ว่า
ไอ้โป่ง
อ้าวกูก็ได้มา
นี่ไอ้โจใจ
จวดกูก็ไม่รู้ไม่เห็นปลาด้วยนะกูมันยังไงกันแน่
อยู่หน้า นี่ไง ต้องอย่างนี้สิ มาให้ไว ให้ ปลากำลังเข้าครับ
กินในนาทีเลยที่เก่าไม่กินเลยวะ ยังไงเนี่ย
โดนแล้ว จวด ไม่ถึง ตีไม่ถึงก็กิน ขันงุ้ง อะไรเนี่ย ไหนปลาอยู่ไหน นี่ โอ้หลุด <laughs> หลุดอยู่ข้างหน้านี่
แล้ว
นี่อยู่ แน่นๆเฮ้ย ไม่เนี่ยใส่สูโอ้ยโหน่ะ โป่ง
ไหน
แล้วไม่ใช่เลยโป่งให้
เดี๋ยวเหี้ยน้ำหลังนี่ว่ะเนี่ย ว่าขึ้นหน้าปกอะไรตัวเนี้ย
เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่โป่ง เดี๋ยว มีโป่งเปล่าโป่งโอ้โหหลุด
อืม
ปลาอะไร
โป่ง
หัวไว้นะเหี้ย
จริง กินเลยกินเลยกินเลย
ลิปสาว
แน่นไหม
แน่น
ลิปสาว
ใช้ดีอยู่ของจวดอะ
เออ
นี่สีเหลืองเลย ออด
โยกหายหน้ามั้งเว้ย
นี่ไงกินเลยไหม
เฮ้ยตัวนี้ใช่แน่อีโปงอะ ทำอย่างเงี้ย
ไม่โป่งก็จวดใหญ่ นี่ไง
นี่ทำตัดคอหมดเลยเหรอ
อืม
เด็กคนนั้นเขาบอกเขาเปิดเขาปลดเด็กอย่างเดียวเลย พี่เขาก็ไม่ออกเลยเขาบอกไม่มีอะไรเลยข้างใน
นี่ใส่ดีๆเลยครับไอ้จวด กินแล้วเนี่ย
แล้วพวกเมียคู่นี้กูว่าออกบ่อยว่ะดูท่าทาง
บ่อย
ฮะ
บ่อย
เฮ้ยตัวนี้อะไรเนี่ยนะ
ไม่รู้ดูดเอาอ่ะ
ลูกสาว
ปวด
จวดอีกแล้วจวดเข้า
ไม่อยู่เสียจังหวะไหนตัวนั้นมาชุดหลังนะ แต่นะว่าแม่นช่วงหลังแม่นเหลือเกิน
ทำเวลาไงแม่นเลย ไม่น่าใหญ่ตัวนี้ นี่
แม่นจริง
นี่ไง ดูดมาลึกเลยอ่ะ
สาวสาว สาวสาว
นี่สวยๆ แล้วไซส์เนี่ยดูดบึ๊บอ่ะ แม่นแม่น
ที่กินยิบหายเลยนะ
ฮะ
ตีถูกที่กินยิบหาย
ใช่เลยกดหาดีไม่มือฟ้าปรากฏครับนี่ ทิมยังปวด นี่ ผมใบ กล้ามเนี่ยยังอร่อยเลย เดี๋ยวตัวปล่อยเอาแต่กล้ามครับ ตกเอา เนี่ยกงมาใส่ได้หลายหลายตัวเนี่ย เดี๋ยวงวดหน้าเราเอากงมาดีกว่า ดูกลางคืนพูด โดนเลย
มีเวลาแกะเอาเหยื่อออกให้หลุดไม่อยากจะหลุดด้วยนะ กูหนุมานอ่ะ แต่กูก็ยังไม่เคยกินสักทีนะเพราะว่า สับแหกเอาขาออกแล้วใส่ส้มตำ
ร้อย บ้านแล้วครับกินทั้งคืนครับปลาเงี้ย ปลาจวด เดี๋ยวปิดคลิปให้ดูที่บ้านครับ ครับวันนี้ไปตกปลาทะเลหมานเลยครับ นี่ เอาปิดคลิปอยู่บ้านนะครับอยู่ทะเลมืดนี่ได้ปลาใหญ่ ปลากุเลาครับ ของดีแล้วมีโปงหลายตัวอยู่ นี่อีโปงครับ นี่กุเลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ